กินอะไรกิน
ว่าจะเอาไปทำเรื่องความเชื่อของเรา
เออ ระวังระวัง
ลองรถนะครับ มีอะไรพูดหน่อยไหมครับคุณครับ มีอะไรพูดหน่อยไหมครับคุณครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแป๊บเดียว
ผู้กองนั่งหน้าไหมครับ
เข้าเลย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  แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาเลยครับพี่โอเคปิดได้เลยครับพี่
ต้องต้องมาไปไปซ่อมก่อนใช่ไหมเพราะมาหัก เอาวางที่ตอนนี้ก่อน ถืออยู่คนเดียวคนเดียวนะครับ ไปไป จุดธูปเก้าดอกก่อนจุดนี้ก่อน เอ่อ เอ่อ นั่งนั่งคุกเข่า มาเลยจัดการเลยครับเอ่อนั่งนั่งคุกเข่านั่งนั่งนั่ง กราบบูชากราบบูชา เอาเอา เอ่อปักบนลงดินที่เจ้าแม่ธรณีเป็นพยาน ครับ ไปดูที่รถ
ครับสืบสวนครับ
เนี่ยไหน ไหนฝังหัวมั้ง รู้ตรงนี้เขาจะดู อยากไปอยากมานะอยากไปต้นตั้งแต่รถมันจอดที่ซ่อมก่อน ซ่อมรถ เอ่อถามถามทีละคำถามนะครับตอนนี้จอดรถไปตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อจอดเสร็จแล้วเราทำไงต่อ ขึ้นไปอีกแล้วเขามีเอ่อมีน็อตมีอะไรหรือว่า มีแล้วเราโยกแกนสีระวัง เราทางนี้เหรอ เราผิดบ้านเพื่อ เพื่อ เราจะทำไปเพื่ออะไร ที่ได้ขอขมาพระองค์ท่านเลยนะ สิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องนะครับ ลักทรัพย์นะครับในสถานที่ราชการนะครับในเวลากลางคืน โดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะเพื่อกระทำความผิดนะครับนอกจากนั้น หลังจากเกิดเหตุเดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบว่ามีประเด็นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ
ประเด็นเพิ่มเติมหมายความว่าเขามีสารเสพติดร่างกายอะไรนี้เรามีการตรวจสอบไหมครับผู้กำกับ
ใช่ครับมีประเด็นเรื่องของสารเสพติดครับเขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดจำนวนห้าคดี
ครับ
เป็นครอบครองเพื่อจำหน่ายหนึ่งคดี
ครับ
แล้วก็เสพอีกสี่คดีครับ
ครับ เห็นความเชื่อที่เขาบอกวันนี้เขาบอกว่าความเชื่อในความศรัทธาที่เขาอยากมามาตรงนี้ไปบูชานี่คือตรงนี้เรามีความเราเขาพูดอ้างว่ายังไงบ้างครับผม
เป็นประเด็นในเรื่องของการสอบสวนเราก็คงรวบรวมไว้ตามที่ปรากฏตามเนื้อความครับ
เมื่อวานที่กลับไปที่บ้านเขาเนี่ยแนวบ้านเขามีพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะเลยตรงนี้ครับผู้กำกับมีการตรวจสอบมีการขโมยที่ไหนมามั่งหรือเปล่า
ดำเนินการตรวจสอบต่อครับ
ยังมีขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อื่นอีกไหมฮะที่บ้านนะฮะ
เดี๋ยวเราตรวจสอบต่อกันตามขั้นตอนครับ
ครับตอนนี้จากพูดคุยเนี่ยเหมือนว่าสติก็ยังเหมือนสมประกอบเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาทางจิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นความเชื่อของเขาส่วนบุคคล และประเด็นที่สองก็คือผู้ปกครองเขา แจ้งว่าเขามีปัญหาเรื่องของสารเสพติด
อืม แต่ตอนนี้หรือว่าตรวจสอบว่ามีหรือไม่มีจริงใช่ไหมฮะ
เบื้องต้นมีประวัติเรื่องนี้แล้วก็แจ้งว่าก่อนที่มาก่อเหตุเนี่ยก็มีการเสพครับ
อ๋อยอมรับเขายอมรับเองว่าเสพมาจริง
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับครับ